มาดูข้อต่อไปครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่า ถ้าใช้แรง F ในแนวระดับกระทำต่อกล่องสูงกว่า H กล่องจะล้มก่อนลื่นไถล แต่ถ้าต่ำกว่า H กล่องจะลื่นไถลก่อนล้ม แต่ถ้าทำในระดับ H พอดี กล่องจะลื่นไถลและล้มพร้อมๆกัน จงหาสัมประสิทธิ์ของความเสียดทานระหว่างกล่องกับพื้น อ่ะก็คือพื้นตัวนี้มันฝืดนะครับน้อง อ่ะโจทย์ข้อนี้จะเริ่มที่ระดับสูงกว่า h ได้ไหม หรือที่ระดับต่ำกว่า h ได้ไหม พี่ไม่แนะนำเพราะว่าจากเงื่อนไขของโจทย์เนี่ย ถ้าเราอ่านแล้วเนี่ย เขาบอกว่าที่ระดับ h พอดีเนี่ย กล่องจะเริ่มไถลพร้อมกับล้ม จะทำให้เราเขียนสมการได้สองสมการใช่ไหมครับ คือสมการพอดีล้ม กับสมการพอดีไถลใช่ป่ะครับ อ่า ดังนั้นเนี่ย ถ้าถ้าเราวาดรูปเนี่ย ก็จะได้ตามนี้ใช่ป่ะครับ คือแรง F กระทำต่อกล่องที่ส่วนสูง h เมตร แล้วก็ด้านนี้ A ด้านนี้ B ตรงนี้คือ W โอเคนะ อ่ะ ต่อเลยครับ ก็คือ ถ้าเราเอาเอาสมการพอดีไถลเนี่ย แสดงว่าการที่มันพอดีไถลได้เนี่ยซิกมา F ต้องเป็นศูนย์ใช่ป่ะครับ เพราะว่าการไถลคือการเลื่อนที่ใช่ป่ะครับซิกมา F เป็นศูนย์แสดงว่าแรงซ้ายเท่ากับแรงขวา แรงซ้ายก็คือแรง F อะครับ แรงขวาก็คือแรงต้านการเคลื่อนที่ของ F ก็คือแรงเสียดทาน F ก็เท่ากับ friction friction ก็คือ mu n ใช่ป่ะครับ แต่ n ในที่เนี้ยมันเท่ากับ mg เนื่องจากว่าเป็นพื้นราบ ไม่ใช่พื้นเอียงใช่ไหมครับ F ก็เท่ากับ mu mg ดังนั้น mu จึงเท่ากับ F ส่วนด้วย mg ลองมาดูต่อครับ อ่าเราเราลองมาดูสมการพอดีล้มกันบ้าง ถ้าพอดีล้มเนี่ยแสดงว่าซิกมาโมเมนต์เป็นศูนย์ใช่ป่ะครับ เราก็ต้องเลือกสักจุดเป็นจุดหมุน อ่า ซึ่งจะเห็นได้ว่าถ้าเราผลักตรงเนี้ย ผลักที่ F ตัวตัวเนี้ยน้อง ถ้ามันพอดีล้มนะ ด้านเนี่ยมันจะแง้มออก คือมันจะลอยลอยออกจากพื้นก่อนใช่ป่ะ คือวินาทีที่ล้มอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยแรงกระทำที่ตรงเนี้ยจะเป็นศูนย์ทันที และ N เนี่ยมันจะมาที่ปลาย คือแรง N คือแรงที่แรงปฏิกิริยาที่พื้นกระทำต่อกล่องใช่ไหมครับ และ W ว่าตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยเราใช้จุดที่มันหมุนจริงๆเป็นจุดหมุนใช่ไหมในที่นี้คือจุดนี้ใช่ไหมครับ พี่ให้เป็นจุด K ซิกมา เอ็ม เค เป็นศูนย์ ก็โมเมนต์ตามเท่ากับโมเมนต์ทวน โมเมนต์ตามคืออะไรครับ คือ F คูณ H โมเมนต์ทวนคือ W คูณ A ส่วนสอง F จึงเป็น W A ส่วนด้วย สอง H อ่าดังนั้นเนี่ยจากสองสมการเนี่ยครับก็คือ F เท่ากับ mu เท่ากับ F ส่วน mg เนี่ยหรือ mu เท่ากับ F ส่วน W เนี่ยกับกับ F เท่ากับ F เท่ากับ W ส่วน W A ส่วน สอง H เนี่ยถ้าเราจัดรูปจากนี้นะครับ F ส่วน W จะเท่ากับ A ส่วน สอง H ซึ่ง F ส่วน W ก็คือก็คือมิวถูกไหมครับอ่าแล้วก็ตอบเป็นตัวเป็นรูปนี้ดีกว่าอ่าโจทย์ครับต้องการให้หาสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างกล่องกับพื้นก็ตอบเลยมิวเท่ากับ A ส่วน สอง H นั่นเองเป็นคำตอบสุดท้ายโอเคอ่าจากข้อนี้ครับก็ไม่มีอะไรก็ก็เขียนสมการตามเงื่อนไขของโจทย์อะน้องเนี่ยเขาบอกว่าระดับ H กล่องเริ่มลื่นไถลพร้อมกับล้มแสดงว่าระดับเนี้ยพอดีล้มพอดีไถลพอดีล้มก็ซิกมา m เท่ากับศูนย์พอดีไถลก็ซิกมา f เท่ากับศูนย์ก็ก็จบอ่าเขียนสมสองสมการแล้วก็มาจัดรูปก็ได้มิวเท่ากับ a ส่วน สอง h นั่นเองเป็นคำตอบสุดท้ายครับ